一点红。
แถว3ไหลต่อไปแถว2โบ๊ะนี่ไง เกินปุยมุย โอ้โหสุดยอดไหลสนั่นเลย เข้าทุกดอกเก็บทุกดอกรอบนี้ค่ะ
คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
的牌了哦。
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับไอติมคนสวยคนเดิมอีกแล้วนะคะติมอยู่กันที่เกม
吧，
มาจอง2 นั่นเอง
花都谢了。
ติมเล่นค่าย PG เล่นเว็บเมซี่บูเติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำ1บาทขึ้นไปก็ฝากกันเข้ามาได้เลยนะคะที่สำคัญไม่ต้องทำเธอนะทุกคนมาเดี๋ยวติมให้ดูกลุ่มรีวิวเกมแตกของติมด้านขวามือนะเต็งในนี้มีสมาชิกกว่า600คนนะคะมีเฮียบอยมีพี่เคลลี่มีไอติมแล้วก็มี user มากมายอีกหลายคนนะเต็งเวลาใครแตกเกมไหนนะคะก็จะส่งกันเข้ามาในกลุ่มแบบนี้นะเต็งหรือใครอยากเข้ามาร่วมกิจกรรมเครดิตแจกฟรีนะคะจิ้มมาได้เลยนะลิงก์อยู่ข้างล่างคอมเมนต์นะทุกคนแค่สมัครกันเข้ามาก็รับไปแล้วนะคะเครดิตแจกฟรีเลยเต้ามา เดี๋ยวติมขออนุญาตไปเล่นเกมดีกว่า ติมมีทุน500นะ ทุน500วันนี้ติมขอเล่นสัก bet 5 bet 5ขอหมุนไปสัก50หมุนนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าหมุนนอกเดือดไหม เขาบอกว่าวันนี้มาจองมาดีมากๆเดี๋ยวติมขออนุญาตตามกันหน่อยเด้อ
东园一点红。
โอ้โหวายมาคู่นี่ไง โอ้โหไหลต่อดิ โอ้โหเขียวเขียวเขียวแถว3โอ้โหนี่ไงบอกแล้วเขียวแถว3มันมาอย่างเดือดเลยลูกพี่ โอ้โหคูณ5ไหลสนั่นเลยพี่น้อง เอาเรื่องฉันเลย
东园一点红。
โอ้โห โอ้โหสุดยอดไอ้เต้า รู้เรื่องเลยรอบนี้ค่ะได้มา774บาท75สตางค์โหเลข7เยอะจัด
5条。东园一点红。
แถว3ไหลต่อไปแถว2โบ๊ะนี่ไง เกินปุยมุย โอ้โหสุดยอดไหลสนั่นเลย เข้าทุกดอกเก็บทุกดอกรอบนี้ค่ะได้มา771บาท
2条。
โอ้โหดูตัววายเล่นยกแผงขนาดนี้ รอบนี้นะคะได้มา107บาท75สตางค์นะไอ้ทุกคน โอ้ แล้วพูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไอ้เต้าสนั่นเลย
2条。
โอ้โหคูณ5ไหลต่อโอ้ scatter เข้าไหมตรงเนี้ย มาดูกันนะตัวเองว่า scatter จะเข้าไหมรอบนี้ค่ะได้มา114บาท50สตางค์ ขอให้เข้าสักดอก
5条。
โอ้โหแถว3ไม่ไหลต่อ แต่ไม่เป็นไรนะเต็งเราเหลืออีกหลายหมุน โอ้โหแถว3โอ้โหตัวคูณ เอ้ยตัววายมาเพียบ รอบนี้นะคะได้มา141 บาทตัวเองมาเหลืออีก35หมุนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวถ้ามันบวกเพิ่มให้ติมนะคะเดี๋ยวติมจะขอลองเล่น bet 10นะตัวเองไล่ bet ไปเรื่อยๆเลยต้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า bet ไหนจะปังกว่ากันนะทุกคน คูณ3ไหลต่อโอ้โหคูณ3ไม่ไหลต่อ เย็ดเป็ดเอ้ย นี่ไงแถว3โอ้โหมาคู่อีเยโด โบไปดิเบิ้ลไปอู้หูสุดยอด รอบนี้นะคะได้มา225 บาท 75 สตางค์โอ้ยวันนี้ลงท้ายด้วย75 สตางค์เยอะมาก แถว2เบิ้ลไปคูณ3ไหลต่อ คูณ5ไหลดิโอ้โหคูณ5ไม่ไหล
东园一点红。
ขอสวยๆไปเลยลูกพี่
全中。
โอ้โหมาครึ่งแผงจวดเดียวรู้เรื่องเลยตัวเองรอบนี้นะคะได้มา187 บาท 50 สตางค์มา25หมุนสุดท้าย ใจติมนี่นะไปอยู่ที่ bet 10แล้วนะทุกคน ดูดิ โอ้โหอย่างเดือดเลย รอบนี้นะคะได้มา206 บาท แถว2เบิ้ลไป โหรอบนี้นะคะได้มา150 บาทนะไอ้เต้ามาเหลืออีก20หมุนสุดท้าย
五条，
<coughs>
三筒，五条，全中。三筒，
โอ้โหคุณเหลืออีก2โอ้โหตัววายมาอีกแล้ว โอ้โหตัววายเอาเรื่องเลย รอบนี้นะคะได้มา174 บาท 75 สตางค์75 สตางค์อีกแล้วนะทุกคน
二条
มันจะเอามาให้ทำไม75 สตางค์ถามหน่อย <coughs> คูณ3ไหลต่อดิโอ้โหคูณ3ไม่ไหลต่อรอบนี้นะคะได้มา156 บาท เอ้ยคูณ5ไม่ไหลต่อนะเมื่อกี้พูดผิดเด้อทุกคนขออภัยด้วยนะตัวเอง วายมาคู่อีกแล้ว มา7หมุนสุดท้าย
东园一点
โอ้โหดูดิเดือดจัดเลย เดือดจัดเลยไอ้เต้า รอบนี้นะคะได้มา157 บาทมาอีก5หมุน
五条，东园一点红。
โอ้โห ช่วงท้ายนี่ยังเดือด รอบนี้ได้มา128 บาท มา4หมุนสุดท้าย โอ้โห ช่วงท้ายหมุนทิ้งว่ะ ขออีกสัก โอ้ย มาเบ็ด10 50หมุนเด้อไอ้เต้า
东园一点红。
นี่ไงคูณ3ไหลต่อ โอ้โห คูณ3ไม่ไหลต่อ
二条。
แถว3นั้นไอ้เขียวก็ไม่เข้า
二条。
มาครึ่งแผงดิ โอ้โห ไหลไปเลย ไหลไปดิ เอาเดือดๆ โอ้โห สุดยอด
二条。
รอบนี้นะคะ หวานเจี๊ยบเลย ได้มา 1,501 บาท 50 สตางค์ตัวเอง คูณ5เป็นไง
东园一点
คูณแค่5นะ ยังเดือดขนาดนี้ ถ้าเข้าฟรีคูณ10จะเดือดขนาดไหน
二条。
โอ้โห คูณ3ไม่ไหลละโอ้โห ได้1 บาท มาวายแถว2เบิ้ลไปแถว3โอ้แถว3ไม่ไหลแก โอ้หัวร้อนแล้วเนี่ย ถ้ากดซื้อได้ซื้อแล้ว
二条。
มา19หมุนสุดท้ายนะตัวเอง
五条。
โบ๊ะไปนี่ไง โอ้โหวายมาเพียบ มันต้องอย่างนี้ โอ้โหไหลต่อ โอ้โห สุดยอดไปเลยตัวเอง รอบนี้นะคะ ตัววายมายกแผงเลย ได้มา459 บาท 50 สตางค์มา18หมุนสุดท้าย โอ้โห เสียงติมก็สู้ชีวิตจัดเลยทุกคน เสียงหอบมากตอนนี้หายใจแบบหายใจหอบสุดๆไปเลย อีโควิดนี่นะ เอาเรื่องจัดเลย
二条。五条。
โอ้โห นี่ไงมาครึ่งแผง โอ้โห ตัววายแถว2ไม่ไหลต่อละไอ้เต้า รอบนี้นะคะได้มา321 บาท 50 สตางค์ <coughs> เว้ยเนาะ
红。
มา10หมุนสุดท้าย
东园一点红。二条。
โอ้โห โบไปเดือดให้หนักจัดให้เด็ด โอ้โห ตัวเองแต่ละดอก สุดยอดมากๆเลยทุกคน รอบนี้นะคะ ได้มา250 บาท อย่างสวยเลย ตอนนี้มาจองมาแรงแซงเพื่อนเลยไอ้เต้า โอ้ย scatter เข้าไหมโอ้โห โอ้โหดูดิตัววายแถวนี้ไม่เข้า
东园一点红，
ไหลต่อไหมอู้ไหลต่อไป โอ้โหตัวเอง โหมาจองวันนี้เอาเรื่องจัดเลยเดี๋ยวขอหมุนเพิ่มหน่อย ขอหมุน bet ยี่หน่อยไอ้เต้าขอสัก10 ที ไหนดูดิ
个班嘛打么子来子？
เออ bet ยี่ก็มาอยู่เว้ย
二条
โอ้โหตัวเองวันนี้มาจองเดือดมากๆเลยนะคะใครอยากฟังใครอยากเดือดแบบนี้นะคะจิ้มมาได้เลยนะลิงก์อยู่ข้างล่างคอมเมนต์นะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดติดตามช่องไอติมและช่องพี่แคลลี่กันด้วยนะไอต้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะวันนี้พูดน้อยขออภัยกันด้วยนะตัวเองเพราะว่าติมติดโควิดนะที่หายไปหลายวันเพราะว่าไปติดโควิดมาเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะไอต้าบ๊ายบายนะคะทุกคน
ดูคลิปแคทลี่จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ